สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มาเจออีกครั้งกับ channel ของ StepGuru ครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวคราวจาก Here We Go News by Laser Benz ในวันนี้ มาดูข่าวคราวกันนะครับ ว่าวันนี้มีข่าวคราวฟุตบอลอะไรมาฝากกันบ้างครับ
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
มาเริ่มกันที่ความพร้อมก่อนเกมครับของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับที่จะไปเยือนเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบวนะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีสองนั่นเองครับเกมแรกเนี่ยโหเชลซีแพ้คาบ้านมา สามต่อหนึ่ง ซึ่งโทมัสทูเคิลนะครับได้สัมภาษณ์ใน press conference นะครับได้อัปเดตสถานการณ์ของทีมครับโรเมลูลูกากูครับมีอาการบาดเจ็บลงไม่ได้แน่นอนแล้วก็ไม่ได้บินไปที่สเปนด้วยนะครับคารามาสันโอดอยครับก็ยังเจ็บอยู่ไม่ได้ไปที่มาดริดด้วยนะครับเช่นเดียวกับลอสบัคลีย์ที่ยังป่วยแล้วก็เบนชิเวลที่เจ็บยาวสี่คนนี้ไม่ได้ไปเตะกับมาดริดแน่นอนแล้วนะครับผมส่วนด้านของกัปตันเดฟครับเซซ่าอาร์ซิเกวต้าเนี่ยกลับมาสู่ทีมแล้วหลังจากที่ผลตรวจโควิดเป็นลบนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับที่กัปตันเดฟนั้นจะไปช่วยปลุกใจสู้กับน้องๆภายในทีมครับไม่รู้เลยครับว่าจะลงหรือไม่ลงแต่ความที่มีกัปตันเดฟภายในทีมนั้นช่วยคุมห้องแต่งตัวได้ดีอย่างแน่นอนครับส่วนทางมาดริดนะครับเอเดนมิลิเตานั้นติดโทษแบนส่วนนั้นของเคซุสบาเลโคนั้นติดโควิดก็ลงไม่ได้ในเกมเกมนี้กันไปนะครับผมมาต่อที่ข่าวคราวต่อมาครับอยู่ที่ข่าวคราวของเชลซีครับเป็นข่าวคราวของเซมีในการซื้อบาเลนเซียนะครับทางด้านของมิเกลซาริโอครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางพราซาเดปอร์ติวานะครับว่าเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนั้นได้ยื่นข้อเสนอซื้อบาเลนเซียแล้วนะครับผมโดยได้ยื่นข้อเสนอให้กับปีเตอร์ลิมเจ้าของทีมบาเลนเซียนะครับแล้วก็พยายามที่จะขอซื้อด้วยราคา สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งมีข้อเสนอเนี่ยยื่นมาสองข้อเสนอและหนึ่งนั้นคือข้อเสนอของเสี่ยหมีนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าเสี่ยหมีนั้นจะสามารถซื้อบาเลนเซียได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเสี่ยหมีนั้นซื้อสำเร็จแฟนเชลซีน่าจะเชียร์บาเลนเซียเป็นทีมรองอย่างแน่นอนเพราะแฟนเชลซีนั้นรักเสี่ยหมีกันนั่นเองครับมาต่อที่ข่าวคราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผมได้กำหนดการแต่งตั้งเอริกเทนฮากนะครับว่าจะแต่งตั้งวันไหนครับทางด้านของเดวิดออนสตินครับผู้สื่อข่าวที่หนึ่งจาก The Athletic ยู เค นะครับได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอริกเทนฮากนั้นได้มีการเจรจากันอีกครั้งและก็พยายามหาข้อสรุปลงตัวกันได้ซึ่งตอนนี้ครับแมนยูเนี่ยรอการตัดสินใจของเทนฮากว่าจะมาหรือไม่มาครับแล้วก็การประกาศว่าเทนฮากจะเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่ที่แน่ๆครับจะไม่มีการประกาศก่อนวันที่สิบเจ็ดเมษายนนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นการทำลายสมาธินะครับเนื่องจากว่า อาแจ็กซ์ ของเทนฮากนั้นจะมีโปรแกรมเตะ เค เอ็น วี บี ครับเพื่อที่จะเจอกับ พี เอส ซี Eindhoven ในเร็วๆนี้ทำให้กลัวว่าจะไปรบกวนสมาธิของเทนฮากก็เลยยังไม่รีบประกาศนั่นเองนะครับผมต่อมาครับเป็นข่าวคราวที่โอ้โห สุดร้อนระอุครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับจ่อย้ายสู่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับทางด้านของ ที วี พี Sport ครับสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศโปแลนด์บ้านเกิดของเลวานครับได้รายงานข่าวว่าเลวันดอฟสกี้คนนี้ได้แจ้งการตัดสินใจไปยังบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับว่าเขาต้องการย้ายไปลาลิกาสเปนไปอยู่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้และก็มีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเป็นระยะเวลาสามปีกันได้แล้วด้วยนะครับและเรื่องนี้โอลิเวอร์คานผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ทราบดีแล้วว่าเลวานต้องการย้ายไปสู่บาร์เซโลนานั่นเองครับคิดเห็นอย่างไรกับการที่เลวานนั้นจะย้ายไปล่าตาข่ายโอ้โหไปเล่นคู่กับโอบาและก็มีเดมเบเล่อยู่ต้องบอกว่าฤดูกาลหน้าถ้าเลวานไปอีกคนหนึ่งนี่บาร์ซ่าโคตรโหดเลยทีเดียวนะครับก็กลับมาเป็นยุคที่สุดยอดของบาร์ซ่าอีกครั้งแต่ก็ต้องมารอดูว่าข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงแต่อย่างใดนะครับผมและนี่ก็เป็นข่าวคราวของ Here We Go News by Leicester ในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru